สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAI Chanel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาร้องเพลงนะ มาร้อง ไม่ใช่มาร้องเพลง มาเรียนร้องเพลงนะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงของเบิ้ล ปทุมราช เป็นคำสอนของพ่อนะ อันนี้ผมจะมาเรียนเล่นนะ มาหัดเล่นครับ จับคอร์ดยังไม่เป็นเลย เดี๋ยวผมจะมาร้องเลยนะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา คอร์ดนี้ รักของพ่อนั้นยังฟูมฝัง สอนลูกกี่ครั้ง ลูกยังจดจำเสมอ ขอโทษด้วยนะ หากคนว่าไม่ได้ไปเจอ ลูกยังฮักพ่ออยู่เด้อ ไม่มีวันจางหาย พ่อสอนลูกตั้งแต่ยังน้อย อย่าได้สำออย ให้ใครเขาคอยเอาใจ สิ่งไหนไม่ดีเจ้าอย่าไปทำ จงข้ามมันไป เมื่อเจ้าโตวันใด เจ้าจะเข้าใจคำสอนที่ว่า ลูกเอ๋ย ฟังคำของพ่อให้ดี พ่อเจ้าคนนี้ บ่มีเงินทองสูงค่า พ่อเลือดอีสาน ชีวิตการงานคือการทำนา ลูกจงตั้งใจศึกษา ให้มีวิชาเลี้ยงตัวเองได้ ไม่เคยลืมคำที่พ่อสอน ให้ไหว้พระก่อนนอน ขอพรให้พ่อสบาย ลูกอยู่ทางนี้ จะเป็นคนดีให้พ่อภูมิใจ ให้ที่พ่อบอกไว้ กลับบ้านวันใดจะไปไหว้พ่อ โอเคครับ จบลงไปแล้วครับกับผลงานคำสอนของพ่อเบิ้ล ปทุมราชครับผม ขอบคุณเกียรติเรื่อยๆ เรื่อยๆ ยังชักอย่างเลยเนาะ โอเคครับ คลิปนี้กะบ่มีหยังหลายครับ มาแวะเวียนทักทายสบายดี บ่ได้ลงคลิปโดนเนาะ กับบทเพลงของเบิ้ล ปทุมราชนะ เป็นจังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นแรงใจให้บ่าวใน Channel เด้อ คลิปนี้ก็สิขอจบลงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ